สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราขอประมวลภาพเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ก็โดยเสด็จด้วยนะคะ เราก็จะมาแจ้งข่าวดี ข่าวสารแด่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ วันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ และทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา เสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะคะ โดยจะเสด็จพระราชดำเนิน หก แห่งนะคะ ท่านใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปที่นั่นนะคะ สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะ ไปรอรับเสด็จ หนึ่ง วัดพระธาตุเชิงชุม วรวิหาร สอง วัดป่าโสตถิผล ตำบลช้างมิ่ง อำเภอพนานิคม ไม่ทราบว่าแอดออกเสียงวัดถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ สาม พระตำหนักภูพานราชนิเวศ สี่ สนามฮอ พระตำหนักภูพานราชนิเวศ ไปยังสนามฮอชั่วคราวสนามกีฬาโรงเรียนบ้านกุดนาขาม อำเภอเจริญศิลป์ ห้า ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม อำเภอเจริญศิลป์ และ หก สนามฮอชั่วคราว อุทยานหนองหาน เฉลิมพระเกียรติ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ก็ไม่ทราบว่า หก แห่งเนี่ย ท่านจะเสด็จไปที่ไหนก่อนนะคะ ท่านใดอยู่ใกล้ก็ไปที่นั่นค่ะ ทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา พระราชทานวโรกาส กำหนดเสด็จปฏิบัติพระกรณียกิจ ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ก็จึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะว่า ข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ หากมีข่าวสารใหม่ๆเราก็จะนำมาเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ